สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ นะครับประพันธ์ซาวด์ครับมาแนะนำการ ต่อสายลำโพงครับเข้ากับตัวสเปคคอนนะครับ ก็ ดูเหมือนง่ายๆนะครับ แต่ว่าบางทีเราต้องใส่ใจเรื่องรายละเอียดนิดนึงนะครับ เรื่องสายลำโพงนะครับ ตัวสเปคคอนที่ผมใช้ตอนนี้ก็เป็นสเปคคอนของยี่ห้อลีดนะครับ มาตรฐานทั่วไปนะครับ ก็ราคาก็ไม่สูงมากครับ แล้วก็มาตรฐานก็โอเคครับ ใช้งาน ได้ยาวนานเหมือนกันครับ ได้ทนนะฮะ ก็ดีกว่าของ ทำท้องตลาดทั่วไปนะครับ อาจจะราคาถูกก็จริงนะครับ แต่ว่าคุณภาพนะครับก็เหมือนกันนะฮะ ทำไมราคาถึงแพงกว่า ก็แพงที่คุณภาพนี่แหละครับ เขาขายคุณภาพนะฮะ ยิ่งราคาสูงครับ คุณภาพก็สูงตามราคานะครับ สายลำโพงสายสัญญาณก็เหมือนกันนะครับ บางท่านว่าแบบไหนก็เหมือนกันนะไม่ใช่นะครับที่จริง ทำไม ราคาไม่เหมือนกันล่ะครับ ราคามีราคาถูกราคาแพงนะครับ ก็ เรื่องคุณภาพนะครับ ต้อง มีมากกว่าแน่นอนนะครับ อันนี้ผมยืนยันได้เลยนะครับว่าของแพงก็คุณภาพก็ต้องสูงกว่านะครับ กว่าของทั่วไปนะครับ แล้วก็ ไม่เหมือนจะเอาเทียบสายไฟกับสายลำโพงนี่สายลำโพงโดยตรงมันก็ต้องย่อมดีกว่าอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ตัวสเปคคอนนะครับสเปคคอนนะครับด้านในจะมีอยู่เป็น4จุดนะครับ4 channel นะครับ เนี่ย จุดช่องต่อให้เราต่อได้4จุดนะครับ มันจะเขียนบอกนะครับว่า มีเป็น1บวกกับ1ลบนะครับ แล้วก็2บวกกับ2ลบนะครับ สังเกตดูให้ดีๆนะครับ ตัวหนังสือจะเล็กมากนะฮะ1บวกจะอยู่ตรงนี้นะครับ1บวกนี่ครับ1บวก ส่วน1ลบจะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่รุ่นอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ต้องสังเกตดีๆนะ นี่ฮะอันตรงนี้เป็นเลข2ฮะ2เดี๋ยวผมดูก่อนว่าตัวไหน โอเคครับ ตรงนี้จะเป็น2บวกนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น2ลบนะครับ ตัวหนังสือจะเล็กมากๆนะครับ ต้องสังเกตดูดีๆนะครับ ไม่มีอะไรมากมายครับ วันนี้มาแนะนำการต่อสายลำโพงเข้ากับตัวหัวสเปคคอนครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต่อกันเลยนะฮะ สายที่ผมใช้ก็เป็นสายลำโพงอย่างดีนะครับ สายลำโพงโดยเฉพาะนะฮะ ยี่ห้อ SSF นะครับ ขนาด 2.5 นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตอนแรกอันดับแรกเราก็มาปอกสายก่อนนะครับ สายจะเป็นสายแบบชีน2ชั้นนะครับ เห็นไหมฮะ ชั้นข้างนอกจะเป็นชั้นที่หนามากนะครับ เราก็มากะการ ปอกสายครับปอกไม่ให้ยาวเกินหรือสั้นเกินไปนะครับต้องปอกพอดีพอดีนะครับ ถ้ายาวไปมันอาจจะเลยตัวหัวสปีคคอนออกมาข้างนอกนะครับ ตัวไส้ในที่เราปอก ออกมานะครับส่วนถ้าสั้นไปบางทีก็อาจจะต่อไม่ได้ อาจจะเข้าหัวไม่ได้นะครับ หลักการง่ายๆครับแต่ดูแล้วเหมือนง่ายแต่ก็ไม่ง่ายเหมือนกันครับ ต้องลองทำดูนะครับ อันนี้ก็คือเรามาแชร์ประสบการณ์การต่อให้ทุกคนได้รับชมนะครับเราไม่ได้ว่ามา เพื่อมา ว่า เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ฮะอันนี้เรามาแนะนำกันนะครับ ผมกะไว้ประมาณนี้นะครับเพราะว่าจะให้ถือโตออกงานต่อออกมาในงานจะได้สวยนะครับ เวลาปอกนี่ก็ปอกอย่า กดใบมีดให้ลึกเกินไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะทะลุถึงตัวข้างในนะ ถึงตัวสายใน เนี่ยต้องดูดีๆก่อนครับเพราะว่าบางที เรากดใบมีดลึกเกินไปนี่มันจะบาด ถึงตัวสายด้านในด้วยนะครับ ค่อนข้างปอก ยากนิดหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเราทำงานเสร็จออกมาแล้วเนี่ยงานก็จะสวย นี่ครับเราปอกสายมาจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับมี2เส้นข้างในนะ ต่อไปเราก็ ปอกสายด้านในครับ ไม่ต้องปอกยาวมากนะครับ เพราะว่า บางทีนะครับสายมัน ยาวเกินไปมันมาแตะกันนะครับก็ทำให้ช็อตได้นะครับ สายช็อตถ้าสายช็อตก็อาจจะเสียหายถึงตัวลำโพงเราถึงตัว power เรานะครับ ม้วนเกลียวนะ บางท่านถ้าไม่เคยได้ต่อก็อาจจะ ต่อยากนิดนึงครับ นี่นะ ถามว่าเราเอาสาย ต่อได้เลยไหมก็ ผมไม่แนะนำนะครับเพราะว่าเวลาเราขันเกลียวเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้สายมันแตกจากกันนะครับบางทีมันไม่แน่นนะฮะ ก่อนที่เราจะเอาเข้าหัวสปีคคอนนะครับ สำหรับวิธีของผมก็คือเอามาชโลมตะกั่วก่อนฮะ ครับบิดเกลียวให้เป็นเกลียวแน่นๆนะฮะ มาชโลมตะกั่วก่อนครับ ตะกั่วที่ชโลมลงไปก็ไม่ต้องเยอะนะครับเอาให้พองามนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ขยับมานี่หน่อยครับ เนี่ยชโลมตะกั่วเข้าไป เนี่ยประมาณนี้ก็สวยแล้วครับ ประมาณนี้พองามไม่ต้องเยอะมากครับ คือให้สายมันแข็งตัวนะครับ เป็นเกลียวแล้วก็เอามาชโลมตะกั่วให้มันแข็ง เวลาเราขันน็อตเข้าไปนี่แน่นเลยนะ อันนี้ในแบบของผมเองนะท่านอื่นอาจจะทำเหมือนกันนะหรือว่า มีท่านไหนที่ ทำแบบอื่นก็เอามาแชร์กันได้นะครับเอามาแชร์ประสบการณ์กันนะครับ นะฮะไม่ต้องหนาไม่ต้องเยอะมากครับเอาแค่พอดี อันนี้เข้าไปในเนื้อสายเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เห็นไหมฮะ อันนี้คือผมชโลมตะกั่วไปแล้ว โอเคนะครับเดี๋ยวเรามา ทำกระบวนการต่อไปเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ที่หัวสปีคคอนนะครับสังเกตดูดีๆนะตัวไหนบวกตัวไหนลบ บวกผมก็จะลงเป็นสายสีแดงนะครับส่วน ลบผมก็จะลงเป็นสายสีดำนะครับ เพื่อให้จำง่ายนะฮะ แดงบวกดำลบนะครับง่ายๆเลยเอา เนี่ย ผมใส่ไปที่บวกแล้วใส่ตัวที่ลบพร้อมกันแล้วครับแล้วดันเข้าไป ถ้ามันไม่เข้าก็คลายน็อต คลายสกรูนิดนึงครับ บางทีมันเกือบสุดนะครับ ลองดันเข้าไปใหม่ฮะ โอเคฮะเข้าละ นี่นะฮะ ต้องให้ได้ลักษณะแบบนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมฮะ ต้องให้ได้ลักษณะแบบนี้เลยครับไม่ใช่ว่าทองแดงเลยมา ยาวจน จะแตะกันแล้วนะฮะอันนี้ไม่ได้นะครับ นี่ power ท่านพังแน่นอน นี่ฮะเห็นไหมฮะ ผมยังไม่ได้อัดสกรูเข้าไปนะครับยังไม่ได้อัดน็อตเข้าไปนะ นี่นะครับต้องสวยงามนะครับแบบนี้เราเน้นทุกจุดนะครับ เอาขันเข้าไปฮะ ขันสกรูเข้าไปต้องใช้แรงนิดนึงนะครับ เอาให้แน่นเลยฮะนี่ฮะ ตัวที่หนึ่งขันแน่นแล้วตัวที่สอง พอดีตึงมือนะฮะ โอเคครับ เรียบร้อย หลังจากขันสกรูนะฮะเห็นไหมฮะ งานก็จะแบบนี้เลย เนียนๆนะครับ ไม่มีโผล่ออกมาให้แตะกันแน่นอนนะครับต่อแบบผมเนี่ยฮะ เรามาแชร์ประสบการณ์ครับจากที่ทำมาหลายเส้นแล้วนะแบบนี้ ขายไปหลายเส้นแล้วนะ ก็ถ้าสนใจเรื่องสายสัญญาณนะครับก็มาโทรมาปรึกษาได้นะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นสายลำโพงสายสัญญาณนะครับ ผมรับประกอบจัดชุดเครื่องเสียงนะครับรับจัดชุดเครื่องเสียงทำ ติดตู้ลำโพงนะครับแล้วก็ รับซ่อมเกี่ยวกับงานเครื่องเสียงทุกชนิดนะครับงานเครื่องเสียงที่เราใช้อยู่กันเนี่ยครับไม่ว่าเครื่องเสียงบ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ เสร็จแล้วก็ ขัน ฝาปิดเลยนะครับแบบนี้ เรียบร้อยครับผมสวยงาม นี่ฮะเห็นไหมครับเข้าหัว สายกับสเปคคอน ไม่ยากนะครับ มีเทคนิคดีๆครับที่ผมจะนำเสนออีกเยอะนะครับแต่ว่าเอาเป็นคลิปหน้าแล้วกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการเข้าหัว เข้าสายสเปคคอนนะครับกับ สายลำโพงกับหัวสเปคคอนนะ นี่นะครับ สายมาตรฐาน ดีแน่นอนครับของแพงย่อมดีอยู่แล้วฮะ อันนี้รับประกันแน่นอนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปของประพันธ์ซาวด์นะครับ สนใจสิ่งไหนก็ติดต่อได้ครับไม่ว่าจะเป็นลำโพง สายสัญญาณสายลำโพงนะครับ ตู้ลำโพงนะครับ หรือว่าจะให้จัดชุดเครื่องเสียงนะครับก็ ติดต่อมาได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ 0980967707 นะครับYouTube ก็ทางนี้เลยครับประพันธ์ซาวด์ channel นะครับหรือว่าจะเป็น Facebook ประพันธ์ซาวด์สุรินทร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ลาทุกท่านไปเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับ คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับสวัสดีครับ